โครงการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมฐานรากหลังโควิด ด้วยเศรษฐกิจ BCG คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ร่วมด้วยองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยโจด พื้นที่ดำเนินโครงการตำบลห้วยโจด อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่น ได้ดำเนินการนำองค์ความรู้ลงไปบริการสู่ชุมชน จัดอบรมเชิงปฏิบัติการเผยแพร่ความรู้แก่ชาวบ้าน ให้สามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้มากที่สุด ทั้งนี้เป็นการต่อยอดจากสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่แต่เดิมในชุมชน ให้เป็นที่รู้จักยิ่งขึ้นในตลาด เพื่อสร้างรายได้ให้สูงขึ้นอย่างยั่งยืน ซึ่งตลอดระยะเวลาการดำเนินโครงการ เราได้มีการดำเนินงานดังต่อไปนี้ กลุ่มจักสานบ้านแสนสุข ได้ผลิตและจำหน่ายกระติบข้าวสารจากไม้ไผ่ สร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชน ทว่าตัวสินค้ายังคงขาดความโดดเด่น อีกทั้งตลาดยังคงแคบ ไม่เพียงพอกับความต้องการขายของผู้ผลิต ยู ทู ที ตำบลห้วยโจด จึงได้จัดโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนด้วยการออกแบบและสร้างอัตลักษณ์ให้กับกระติบข้าวสารไม้ไผ่ ภายในงานประกอบด้วยกิจกรรมการบรรยายในหัวข้อ กระบวนการมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนเพื่อสร้างอัตลักษณ์ชุมชน และการบรรยายในหัวข้อ การออกแบบ การประยุกต์ และการพัฒนาสินค้าเพื่อสร้างอัตลักษณ์ พร้อมทั้งมีกิจกรรมเชิงปฏิบัติการ ระดมความคิดเพื่อนำมาสร้างสรรค์การออกแบบ และพัฒนาสินค้าให้มีอัตลักษณ์ เพื่อสร้างความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับการออกแบบและสร้างอัตลักษณ์ให้กับผลิตภัณฑ์กระติบข้าวสารไม้ไผ่ กล่องข้าวแสนสุข เพิ่มมูลค่าสินค้าให้สูงยิ่งขึ้น บ้านนาฝาย ตำบลห้วยโจด ได้มีการรวมกลุ่มกันผลิตสินค้าจากขยะรีไซเคิล ช่วยลดจำนวนขยะในชุมชน และมีการนำไปจำหน่ายสร้างรายได้เสริม แต่ไม่มากนัก ยู ทู ที ตำบลห้วยโจด จึงได้จัดอบรมเชิงปฏิบัติการ โครงการพัฒนาเศรษฐกิจหมุนเวียนด้วยการส่งเสริมการตลาด และเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ขยะรีไซเคิล ซึ่งเป็นการดึงการตลาดออนไลน์ มาส่งเสริมการขายให้แก่นาฝายรีไซเคิล ประกอบด้วย กิจกรรมการบรรยายหัวข้อการขายและการตลาด พร้อมทั้งมีกิจกรรมเชิงปฏิบัติการ แบ่งกลุ่มย่อย ลงมือสาธิตขั้นตอนการผลิตสินค้าในการขายสินค้าผ่านทางช่องทางออนไลน์ ฝึกการไลฟ์ การลงมือสร้างเพจชุมชน สร้างเพจ เฟซบุ๊ก และการโพสต์การถ่ายรูปสินค้าลง เฟซบุ๊ก เทคนิคการขายต่างๆในช่องทางออนไลน์ ทั้งนี้ก็เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการพัฒนาเศรษฐกิจหมุนเวียน ด้วยการส่งเสริมการตลาดและเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ขยะรีไซเคิลแก่บุคคลผู้เข้าร่วมโครงการจากทรัพยากรหลักในชุมชน